สบายดีทุกคนมือนี้พโกับแชนดีเมือนี้ฮชิมารีแเพลงเอ่อของอรเอวิพเราได้เรียนเบิ่งวังแรกราะว่าหน้าวันชิมารีแอคชั่นเขาเขาเรียนไปเห็น่วมเขาทายไปมาเขาใส่เสือของให้องเียนเ่แล้วเขาจะเบิรงว่ามันแม่ห้องเงียเท่าแถวบเขาก็เลยชิเขาไปเบิ่งวิดีโอเขา นั่งคาบไปเบิ่งก่อนเรนพานอยู่นะแอร์ A V P เอ้ยเ,เจ้าอไรอยู่จู๊บแอร์เพร่ง เลือบ,บอกไปว่าเฮาลิชิลี่เอ็กั่นเพลงน่องหนะาหักเน่องมันจะเป็นอย่อางไรเห็นแล้ว,ป,ลวประด้ข้อนึนีตัวสภาพก็เลยเอา กูไม่มีเชียงว่ะเพ่งบ่ายยังบ่มีเชียงอี๋มันตัดอย่งไรวะเบิง่งเบิ่งไปซช่องยูทูกบก่อนเ้าเบิ่งไปโซโซช่องวิ่งเหรอวะท่านี่มีเชียงจริงดิโย่จริงไดว่ะต้องถามคนตัดได้ต้องคอมเมนต์ถามคนตัดมันเทิงอย่งไรต่อต่อต่อ

คนน้องเป็นคนหน้าฮักปากหวานสายหลายคนพันกันเข้ามาลมผิวก็ขาวใสหน้าัางหลังคมไอพอแต่สมเป็นแฟนเจ้าไรก็ไอมีฮักเ้าแห้งเจ่าคนเป็นตะแคง้มากถารูมากย่ำเลือดไหลแมนร้ว่าจะไหเพียนแต่ต้องอย่างกายไอไม่อยากจับอยากบายถ้าไรมาเป็นคู่ฟองคงจะดีแท้เนอ เจ้าเปียบลังนางฟ้าลงมาจากสวสวรรค์งามลังวงหลอกไม่ผู้ใดเห็นเต็นต้องอยากรักจุดจุดจุดถัดอย่างนีมม้นไหปยังเจ้าเปียบดังนางฟ้าเจ้าเปียกเดินนางฟ้าลงจากสุสวรรค์จังไหวะ ไจ้าสังนักสดใสเอาใจอไท้กเพราะว่าอปีสนั้นฮักน้องปีนึาพจมันติดึงยมือใอ้นับันมันื่กันมืออหับตจะบอยากตื่นขึ้นมาอยาอยู่แบบนั้นลเป็นถึงกันอยู่ยังมลนรอนมาเห็นให้เห็นและจะไปจะไปจะถง

นาคุณคุณคือคน้องอยู่ของตัวเองนั่นสมดูเจ้ามาตั้งนานุณน้องเป็นคนหน้าปากหวานหูายหลายคนพันกันเข้ามาลมผิวก็เข้าใจหน้าทั้งร่างคงให้พอจะสมเป็นแฟนจะได้บอกนาขณะนี้กับวันไปเลยไปมาเอ็ดให้ไอ้ต้อง ้องยิ้มมาขนาดลงกตารก็ยังต้องอายจะได้พูดพบ่เซกุดบายฮันนัต่มัดเมื่อเกี่ยวร้องกันไว้แต่่อยยากจะไปเป็นลูกภัยหน้าคนดีให้เจ้าต้องหูไว้ต้องหูไปจะบ่หลอกพอให้จะบ่รวยแต่ว่าอายก็บ่เป็นผู้ชายที่เฮงสวยพอความฮักทีแท้จริงมาต้องมีพร้อมทุกอย่างพอเพียงมีจะอยู่ข้างกลางเพื่อให้มีความสุขและบ่ต้องเป็นห่วงว่าเจ้านั้นจะเป็นทุกข์เจ็บให้ยิ่งหลายคนนันต้องอิจฉานาง Ta hát nó kín nó thai, tương bok nó thai. Tinh hát tê tinh nóng lẫn nuôi ta. Mamma, mama, ma bên mẹ có bọc đi mày, mày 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 สมผ่านการแยกปีตัดสินเจ้ามาตั้งนานก็น้องเป็นคนหน้าปากหวานผู้ชายหลายคนพันกันเข้ามาล้มคิวก็เข้าใจหน้าทั้งหลังคงไอ้พ่อจะสมเป็นแพ้เจ้าได้บอกไหลบ่ไปว่าไปว่าหองว่าเพลงไหลไหลไหล ไล่บอคากเวไล่บอช่วยใมันหองอัด่ด้นี่แหละไล่บอไล่บ <l> อ <ake bo> <l ake bo> <l ake bo> โอ้ยนางเอกเกินกับเป็นเว้ย <h ums> จบจบเออฮาชิมาเบิ้งเพลงนี้เพราะว่าเอาได้พังจบไปแลวเนาะ ต่เช้ามันแมนเค่ยังนองนะฮะมันบอยมันร้องใจผู้สาวปีหนึ่งกับพ่อจักรออบ่อได้เดยวพวกนี้มันหลายสนามตัวเขาไปถ่ายอยู่ใช่ปะเดินบึงก่อนโอ้อยใช่ปะใช่เว้ยเดินยังมาดเดินเท่นิดเดินเท่นดิดลาโคก เจนีจ้าโกกนี่แหละท่า huh. ม mm ูว hmm. <Yeah> mm. okay, mm ่า hmm. มึงทิชชูนาไทยละมึงเข้าช่วงชิบวใส่กบไล่มึงตีเอียงกับมุนเบิร์ดแหละเพลงนี้นะที่เป็นเพลงล่องแปลว่าจะใครผู้ชายฟังนะเฮ็ดผู้ชายยังกันเด้อห้องใจนะบาร น้องหนาหาักซื่อ,อแต่มันมีความหมายกับผมคือกาจรจ้งถ้าเชื่อจะได้ความหมายความาเนี่ยพากไปกับงงไปและอย่าลืมไปติดตามของช่องนี้ดาดาไ,ดได้เลยครับที่ฝากไว้ผู้ใดอยากเบิ่งต่อนะพอค่อยเบิ่งก็บะไรจบอะไดรไดยังเนาะช่องชื่อจริงนี่ว่าเคยกันแอร์เอ,เอวีพีเนาะในเรื่องไปกดน,นช้ำจะขายเขาแน่ นาชิมเมนตัวนี้เป็นเพลงแหลกบอกับ๊ะคือกันโวเอาตัวนี้แหละดูไมมฮะจังชิมพามาเรียกสัรนเพลงใหม่ตัวนี้